แบบติดตาม ข้อ 11 นะครับ โจทย์บอกว่าให้หาขนาดและทิศทางของสนามไฟฟ้าในบริเวณต่างๆ ที่เกิดจากแผ่นตัวนำประจุ 2 แผ่นวางขนานกัน โดยแผ่นแรกมีความหนาแน่นประจุ ซิกมาแผ่นที่ 2 มีความหนาแน่นประจุ 2 ซิกมาดังรูปนี้ก็คือให้ ประจุทางด้านซ้ายเนี่ยมี ขนาดความหนาแน่นซิกมา ด้านขวามีขนาด 2 ซิกมา นะคำถามก็ประกอบเป็น 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือให้หาสนามไฟฟ้า นะณตำแหน่งนี้ นะ ข้อที่ 2 ให้หาสนามไฟฟ้าณตำแหน่งตรงกลาง ข้อที่ 3 ให้หาสนามไฟฟ้าณตำแหน่งด้านขวา นะครับ 3 ข้อเดี๋ยวผมทำให้ดูไปในสไลด์เดียวเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเราพิจารณาจาก ตัวอย่างในข้อที่ 9 ใช่ไหมฮะ แป๊บนึงนะขอผมตรวจสอบ ไม่ใช่ 9 นะ ถ้าเราใช้โอเค ถ้าเราใช้กฎของเกาส์ เราจะสามารถพิสูจน์ได้ว่า สนามไฟฟ้า จากแผ่นตัวนำใดๆเนี่ยที่มีความหนาแน่นประจุ เป็นซิกมาเนี่ย จะมีขนาดเท่ากับ ซิกมาส่วนด้วย2เอปซิลอน0โดยที่ไม่ขึ้นกับ ระยะทาง ดังนั้นถ้าเกิดประจุมีความหนาแน่นเป็น2ซิกมา เราก็จะได้สนามมีขนาดเป็น2ซิกมาส่วน2เอปซิลอน0หรือมีขนาดเท่ากับ ซิกมาส่วนเอปซิลอน0นั่นเองนะครับ ดังนั้นคราวนี้เราพิจารณา ในภาพนี้นะครับ ประจุตัวนำทางด้านซ้ายเนี่ย นะครับ ที่เกิดจากประจุ1ซิกมา ก็จะให้สนาม ไปทางด้านซ้ายถ้าเราบอกว่า แกนนี้คือแกน x นะครับเป็นบวก x สนามที่เกิดจาก อันนี้ ก็มีขนาดเท่ากับ e ซิกมาเช่นกัน ส่วนสนามที่เกิดจากประจุแผ่นตัวนำทางด้านขวา นะฮะ ก็จะมี ขนาดเป็น e 2ซิกมา นะครับ อันนี้ e 2ซิกมา นะครับ e 2ซิกมาเช่นกัน e ซิกมา up e ซิกมา เนี่ยนั้นเราเห็นว่า e 1จะมีค่าอะไรครับ e 1นะก็จะมีค่าเท่ากับ ในบริเวณที่1เนี่ย สนามไฟฟ้าในบริเวณที่1เนี่ย นะครับ E 1ก็จะมีค่าเท่ากับ E ซิกมา ในทิศทาง ลบ I บวกกับ E 2ซิกมา ในทิศทาง ลบ I ด้วย เห็นไหม เราแทนค่า E ซิกมาด้วย ซิกมาส่วน2 epsilon 0แล้วก็ E 2ซิกมาเท่ากับซิกมาส่วน epsilon 0นั้นเราจะได้ อันนี้เป็นทิศลบ I ทั้งคู่เนาะ ซูมหน่อย นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ซิกมาส่วน2 epsilon 0บวกกับ ซิกมาส่วน epsilon 0 สองอันรวมกันได้อะไรครับ สองอันนี้รวมกันเราก็จะได้ E 1มีค่าเท่ากับ3ซิกมา ส่วน2 epsilon 0คูณกับลบ i ก็กลายเป็นลบ i นะครับอันนี้คือสนามไฟฟ้าที่1ในทำนองเดียวกัน เราก็จะได้ E 2นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ E 2ก็คือบริเวณนี้ ใช่ไหมฮะ E 2ก็คือบริเวณนี้ นะเห็นว่าซิกมามีทิศบวก x 2ซิกมาก็มีทิศบวก x ทั้งคู่ ดังนั้น เราก็จะได้ E ซิกมา I บวกกับ E 2ซิกมา นะฮะ I เราจะได้อะไรครับ อ๋อโทษทีครับ ซิกมา I แต่ว่า2ซิกมาเนี่ย E 2ซิกมาเนี่ยอยู่ในทิศ ลบ I เนาะ งั้นเราก็จะได้สนามไฟฟ้าเป็น ซิกมาส่วน2 epsilon 0ลบกับ ซิกมาส่วน epsilon 0คูณด้วย I นะครับ เราสุดท้าย E 2ก็จะมีค่าเท่ากับ ได้อะไรครับ ลบซิกมาส่วน2 เอปซิลอน0 I นั่นเอง ส่วน E 3ก็จะเห็นว่า E 3ก็จะมีขนาดเท่ากับ E ซิกมา I บวกกับ E 2ซิกมา I ซึ่งเราก็จะเห็นว่าจะสอดคล้องกับข้อที่ 1 ก็คือเราจะได้เท่ากับ3ซิกมาส่วน2เอปซิลอน0แต่ว่ามีทิศทางในทิศบวก x นะครับ